โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 15 เดือน 5 กันนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับช่วงแรกจะเป็นฝนตกหนักช่วง 13:09 ถึง 14:09 ช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกเล็กน้อยครับช่วง 19:47 ถึง 20:47 เข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยครับฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราลงมาดูกันต่อเลยในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยดีกว่านะครับก็เริ่มต้นที่สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ ลงมาต่อเลยนะครับผมในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย